เนรมิตจงกรมเป็น108ได้รู้ไหมคะรู้ตรงนี้เคยได้ฟังไหมคะ คะ ยังไม่เคยฟัง ฟังที่นี่ที่แรกโอ้โหเยี่ยม คือนั่งเดินจงกรมหลายๆรูปอะค่ะเป็น108รูปอันนี้คือพระพุทธเจ้าทำได้องค์เดียว องค์อื่นทำไม่ได้ องค์อื่นที่สำเร็จพระอรหันต์ทั้งหมดนะคะทำไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทำได้รูปเดียว ตรงนี้นะคะเวลาที่ไปทำมาหากินที่ไหนอย่างที่ นี่ทำอาชีพ ทำอาหาร คนนี้ อยู่บ้านเฉยๆคนนี้ คะดี เกษียณดีทายคนนู้น ทำอาหารคนนู้น แม่บ้านแม่บ้านเยอะกว่าคนทำอาหาร เวลาที่เราทำอาหารหรือว่าเราประกอบสมาชีพอันนี้ไว้ให้ลูกหลานได้เนาะ อันนี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้วันวิสาขบูชาสามารถ อธิษฐานได้ ตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม วันวิสาขะนะไม่ใช่ไปเดินถือเทียน ทิ่มกันไปทิ่มกันมาวันวิสาขะถ้าเป็นไปได้สวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วนั่ง แล้วก็ขอในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับพระพุทธองค์เนี่ยให้เกิดขึ้นกับใจเราด้วยการเข้ากระแสธรรม วันวิสาขะจะประสบความสำเร็จ แต่มัน ถามว่าวันวิสาขะสำคัญสำคัญแต่มันไม่มีคนมาคลี่เนาะ มันไม่มีคนมาคลี่มาย่อยให้เรารู้ ช่วงจังหวะเวลาของการนั่งกรรมฐาน แม่ชีไม่ได้ถูกฝึกให้นั่งตอนหัวค่ำเลย